โมชั่นที่ทุกคนรอคอย นอกจากจะเป็นโปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ เรายังมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยเช่นกันครับ นี่เลยฮะ IconFace iSerum เซรั่มหน้ากระจกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าครับ ชิ้นแรกทดลองครับ จนได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตัวแทนและผู้บริโภคสินค้าของบริษัท The Icon Group นั่นเองนะครับ สินค้าใหม่ของเรานะครับต้องมากับโปรโมชั่นสุดว้าวอย่างแน่นอนครับ เพียงแค่คุณสั่งซื้อ IconFace สินค้าใหม่ของเรานะซื้อ IconFace iSerum เซรั่มหน้ากระจกครับ สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้นขึ้นไปครับ คุณก็จะได้รับกำไรส่วนแบ่งเพิ่มเติมครับอีกชิ้นละ ห้า บาทของทุกๆชิ้นที่ IconFace iSerum ขายได้ตลอดอายุสัญญาการเป็นตัวแทนของคุณกับบริษัท The Icon ง่ายแบบนี้ครับผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับนั่นแปลว่าในแต่ละปีที่ IconFace iSerum ขายได้กี่ชิ้นก็แล้วแต่นะครับบริษัทจะคำนวณและมาคูณด้วย ห้า บาท หลังจากนั้นนะครับก็จะมาคำนวณด้วยผู้ที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้และคูณไปด้วยสองสิทธิ์ของคุณนั่นเองครับโดยกำไรส่วนนี้นะครับเราจะแจกจ่ายให้กับตัวแทนจำหน่ายทุกท่านในวันที่ ห้า เมษายน ถ้าของปีหน้าก็คือ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับและเป็นไปแบบนี้ทุกขั้นตอนที่ สอง ครับรับไปเลยครับทริปท่องเที่ยวฮ่องกงครับแบบ all inclusive ครับคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยทริปนี้มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทครับรับไปเลยรีที่แรกครับเพียงแค่สั่งซื้อ IconFace iSerum เซรั่มหน้ากระจกครับ สองร้อยสิบ ชิ้นขึ้นไปคุณก็ได้รับกำไรส่วนแบ่งเพิ่มเติมนะครับของทุกๆชิ้นที่ IconFace iSerum ขายได้อีกชิ้นละ ห้า บาทตลอดอายุสัญญาการเป็นตัวแทนจำหน่ายของคุณกับบริษัท The Icon Group เช่นกันนะครับรับไปเลยหนึ่งถ้าเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วก็หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นเองครับ